อารยธรรมโรมัน การแบ่งยุคสมัยอารยธรรมโรมัน สมัยสาธารณรัฐ จูเลียส ซีซาร์โดนลอบฆ่า สมัยจักรวรรดิแบ่งเป็นสองจักรวรรดิ ตะวันตก ตะวันออก สมัยสาธารณรัฐ ระยะแรกโรมปกครองระบอบกษัตริย์ จนกระทั่งปี ห้าร้อยเก้า พวกชนชั้นสูงได้ขับไล่กษัตริย์ยีซัสกันออกจากบัลลังก์แล้ว เปลี่ยนการปกครองโรมให้เป็นแบบสาธารณรัฐ ชนชั้นในสังคมสังคมมีสองกลุ่มได้แก่ ชนชั้นสูงหรือเรียกว่าพาทเซียน กับสามัญชนหรือเรียกว่าพาเซียน กฎหมายปี สี่ร้อยห้าสิบ มีการออกกฎหมาย กฎหมายสิบสองโต๊ะ ทำให้ชนชั้นอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน
สมัยจักรวรรดิ ระหว่างปี ร้อยสามสิบสาม ถึง ปี สามสิบ บี ซี เป็นช่วงการแย่งชิงอำนาจระหว่างชั้นชนชั้นปกครองกับผู้นำทหาร ออคตาเวียน บุตรบุญธรรมของจูเลียส ซีซาร์ อดีตแม่ทัพผู้ผู้คุมอำนาจสูงสุดของโรม ได้กำจัดคู่แข่งทางการเมือง และได้กลายเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในโรม ทำให้สภาโรมันได้ยกให้เป็นจักรวรรดิองค์แรกของจักรวรรดิโรมัน นามว่าออกัส ออกัสตัสตา โรมันเจริญสูงสุดมีดินแดนกว้างใหญ่ครอบคลุมพื้นที่บริเวณทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทั้งหมด เป็นยุคแห่งความเจริญรุ่งเรืองและสันติภาพ <coughs> เรียกว่าสมัย สมัยภาพแปลงโรมปกครองโดยห้าจักรวรรดิที่ดี พลเมืองโรมันพูดภาษาเดียวกันคือ ภาษาลาติน ซึ่งมีอิทธิพลต่อหลายภาษาของยุโรปในสมัยต่อมา จักรวรรดิคอนสแตนตินที่หนึ่ง ทรงยอมรับศาสนาคริสต์เป็นศาสนาประจำชาติของจักรวรรดิ
ในอารยธรรมโรมันได้แก่ การก่อตั้งกรุงโรม เมื่อคริสต์ศักราช เจ็ดร้อยห้าสิบสาม ปีก่อน การเปลี่ยนการเปลี่ยนสู่ระบอบสาธารณรัฐ เมื่อคริสต์ศักราช ห้าร้อยเก้า ปีก่อน การขยายอำนาจผ่านสงครามพิวนิก การลอบสังหารจูลิสจูลิสซีซ่า สี่สิบสี่ ปีก่อน การสถาปนาจักรพรรดิโรมันโดยโดยออกัสตัส ยี่สิบเจ็ด ปีก่อนคริสต์ศักราช การออกประกาศให้ศาสนาคริสต์เป็นศาสนาที่ถูกต้องตามกฎหมาย การล้มระบอบระบบกษัตริย์ ห้าร้อยเก้า ปีก่อนคริสก่อนคริสต์ศักราช เปลี่ยนระบบการปกครองเป็นสาธารณรัฐ โดยมีการเลือกตั้งผู้ปกครองและมีวุฒิมีวุฒิสภา สงครามพิวนิกเป็นสงครามใหญ่ที่โรมันล้มล้มชนะ ชาวคาร์เทจทำให้โรมันขยายอำนาจอย่างกว้างขวาง การขึ้นสู่อำนาจของจูจูลิสซีซ่าร์ ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นเผด็จการและการถูกลอบสังหารในปี สี่สิบ สี่สิบสี่ ปีก่อนคริสต์ศักราช เป็นเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่นำไปสู่การสิ้นสุดของสาธารณรัฐ
สถาปัตยกรรม งานก่อสร้างของชาวโรมัน ใหญ่โตแข็งทรงใช้ประโยชน์ เช่น โคลอสเซียม สะพานพึ่งน้ำ โรตมน้ำสาธารณะ โรมันได้พัฒนาการออกแบบประตูเป็นแบบโค้ง และเปลี่ยนหลังคาหน้าจั่วเป็นแบบโค้ง จะมีลักษณะเป็นรูปสลักเหมือนตัวจริง ชาวโรมันเชื่อว่าการแกะสลักรูปให้เหมือนจริงที่สุดจะช่วยรักษาวิญญาณคนตาย งานของโรมันแท้ๆจะมีลักษณะสรรเสริญวัฒนธรรมโรมัน เช่น มหากาพย์กำเนิดจานโดยของเซโซโล